ขอโทษครับ มึงมาได้ไงอ่ะจะมาหาเรื่องกูเหรอกูสู้นะเว้ย
บ้าอะไรวะเนี่ย
กูขอโทษมึงกูไม่ได้ตั้งใจ ไม่ออกเหรอวะเดี๋ยวกูช่วย
อย่ายุ่งเกะกะ
คราวนี้ความผิดกูขอโทษให้กูช่วยเถอะนะ
อย่ายุ่งได้ปะ หลบไป
ไม่
ฉันบอกให้หลบไป
หลบก็ได้ แต่ หลังจากที่กูรับผิดชอบสิ่งที่กูทำก่อนนะ ทำกูมา อยู่นิ่งๆดิวะ เวลาเสื้อเปื้อนเนี่ยมันต้องรีบซักออกหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอย ม้ากูสอนมาดีกูชอบทำเสื้อเลอะมึงดูดิเป็นแถบเลย
ไม่ตาย
ไม่ตายหรอกมึงซักสะบัดสองสามทีก็แห้งแล้ว
ช่างเถอะ ไงก็ต้องทิ้งอยู่ดี
เสียดายของมึง มึงรู้ป่ะมากูสอนมาว่าคนเราอ่ะต้องรู้จักใช้เงินยิ่งเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของพ่อแม่เราต้องยิ่งรู้จักใช้นะเว้ย และอีกอย่างหนึ่งอ่ะมากูสอนให้รู้จักรับผิดชอบกูทำเสื้อมึงเลอะกูเลยต้องมาซักให้มึงนี่ไง เนี่ยเห็นป่ะ สะอาดแล้วมึง อย่าบอกนะ
ฉันไม่ได้ชื่อมึง
เอ้าถ้ากูไม่รู้จักชื่อมึงอ่ะให้กูเรียกมึงว่าอะไรเรียกไอ้คนชั่วไอ้คนนิสัยไม่ดีไหม
ฉันชื่อติน ตินเมธานันท์
อ๋อกูชื่อแคนนะ
ไม่ได้ถาม
พูดใจคนซักเสื้อให้ได้ไงวะ
ฉันไม่ได้ขอ
ไอ้นิสัยไม่ดีไอ้คนลืมบุญคุณไอ้
ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าถึงฉันไม่ได้ขอ แต่นายก็ซักเสื้อให้ฉันอยู่ดี จะเอาอะไรว่ามา
มึงที่กูซักเสื้อให้มึงอ่ะเพราะกูเป็นคนทำผิดกูต้องรับผิดชอบ กูไม่ต้องการของของมึงกูไม่ต้องการเงินมึงด้วยคนอย่างกูอ่ะซื้อไม่ได้ด้วยเงินหรอก โอ้ย ไอ้ท้องเวน นั่งรอเลยอ่ะ